เป็นแถวนะครับ ดูมันจะไปเตะบาดคนอื่นด้วย
เณรก็กำลังมา
ดูที่เดินตัวเองด้วย
เสิร์ฟสำรับพาข้าว น้ำเด้
เบิ่งขาจะขวางน้ำ ย่างไปเหมือนไปเหยียบเข็มหมุดอีกละ
เณรกำลังมารับ
เนี่ยเลยเหยียบมือว่านนี่เหยียบสอดตีนก็ได้โอ้
อาหาร นี่นะคะกำลัง
มันกับพ่อเก็บแล้วล่ะนอนนี่ก็ได้
เพราะว่าญาติโยมที่เตรียมไว้ให้แล้วนะคะก็มารับ
ถอดออกเบิดอยู่เข็มหมุด
ก็มีทั้ง
มันดื้อโพดกับว่าจัก เทวดาบ่พร้อม เตะ ปวด มันคือเต้นดีแท้เอาขามันกันนะดิ
ของหวาน
มามา ก็มานั่งลงอะไรครับ ฮะ อยากเหี่ยว ว่า
<laughs> ปวดปวด
เหี่ยวออกก็กินโลดแล้วอยากเหี่ยวไหม
ช้อนไม่ครบช้อนไม่ครบ
เร็ว
ท่านเจ้าคุณ
มามามา เขาว่ามีแล้วของมาฉันเบิดแล้วบ่ เบิดแล้วก็มาฉันน้ำยาคู่นี่ละ มีอยู่มีอยู่เดี๋ยวไปแบ่งอีกก็ได้มีอยู่ดอก พอแล้วพอแล้ว
ท่านเจ้าคุณมาแล้ว ท่านเจ้าคุณที่นะคะ ท่านเจ้าคุณ มาถึงแล้วนะคะตอนนี้
มานิมนต์นะครับท่านเจ้าคุณ นิมนต์ฉันภัตตาหารเช้า อาหารเยอะ ทั้งอาหารปลาอาหารบ้านหลาย อ่านิมนต์ครับนิมนต์ครับนิมนต์ตั้งเขียงนี่แหละครับมาเยี่ยมหน้า ฮะ สามเณรรับมาครบหรือยังลูกเดี๋ยวรอรอเพื่อนอีก
นี่นะคะ จัดเตรียมนะคะ ท่านเจ้าคุณมาก็เลย จัดเตรียมนะคะ
ครับ มีมีอย่าง มีอย่างไงครับ สามเณรเอาบาตรไว้ข้างขวามือลูกข้างขวามือทั้งหมดเลย เอาไว้ข้างขวามือเออจังสิเป็นทางยางไปทางเดียวกัน อย่าตั้งสับสนกัน เอาไว้ข้างขวามือ ครับเอาไว้ข้างขวามือผู้จักอยู่บอกมือซ้ายมือขวามันจะเอาฝ่ายแดงผูกไว้บอกแนวใด เออนั่นละข้างขวา สั่งบ่ได้เด้เน้นผมสั่งว่าสันนี่มันเอาเลยเด้ <laughs> สั่งบ่ได้ อืม เดี๋ยวเพิ่นกำลัง สอง โอ้สิไปบวชมีสองนี่ครับเชียงใหม่อยู่นี่ตัว อยู่นี่ละสองอันอยู่นี่ละ มันก็ว่าได้หนีจากวัดดอกอยู่ในวัดนี่ละ จริงๆก็ได้ เพราะว่าเพิ่นสิไปบวชเด้ เพิ่นสิไปบวชอีกโครงการหนึ่งอีก เพิ่นผัดมาเฮ็ดซ้ำซ้อนกันให้ซุมนี้แล้วซะกันยังจังจัดกับใครอยู่ มันเป็นโครงการของวัฒนธรรมนะ ผู้ใด โอ้ของมหาไทย โอ้สมณเณรได้หอดแป๊บสี่แล้วมัน แม่เขาก็สี่คนนี้ท่านเจ้าคุณ แม่เขามาบวชสี่คนนี้ ได้ลูกสาวได้ทั้งลูกสาวลูกชายได้ผมน่ะ ลูกลูกหลวงพ่อร่องอำร่องอำเภอดงหลวง หลานหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลโคกสูง ตอนที่ท่านเจ้าคุณใส่บาตรลูกเณรพนมมือด้วยลูกพนมมือด้วยพนมมือพนมมืออย่าสิมือแข็งไหล เฮ้ยเนาะ ได้ทั้งแป๊บซี่ได้ทั้งมาม่าไหม พนมมือพนมมือ แม่ขาวก็ถอยให้ทางเพิ่นย่างแน่ล่ะแม่ขาวก็ได้บัดบ่ได้กินแป๊บซี่บัดสิหน้างอลงงอกเด้ อันละอันที่นอน <laughs> อย่างเดียว
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ